สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่านคะเราก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหัวข้อระบบการพิจารณาคดีและระบบศาลไทย เอ่อ เราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อด้วยกันนะคะในหัวข้อแรกนั้นระบบการพิจารณาคดีเราจะมาดูสองระบบด้วยกันคือระบบกล่าวหากับระบบไต่สวน ในส่วนหัวข้อที่สองนั้นที่เป็นระบบศาลไทยต้องนำเรียนทุกท่านก่อนนะคะว่าระบบศาลไทยนั้นจริงๆเราไม่ได้มีเพียงแค่ศาลยุติธรรมและก็ศาลปกครองเรายังคงมีศาลทหารและศาลรัฐธรรมนูญแต่ด้วยเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ให้เข้าใจไปใน ควบคู่กับเรื่องระบบการพิจารณาคดีเราคงจะยกตัวอย่างเพียงศาลยุติธรรมและศาลปกครองค่ะ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกก็คือระบบการพิจารณาคดีซึ่งระบบการพิจารณาคดีโดยหลักสากลทั่วโลกเนี่ยจะมีอยู่สองระบบนะคะหนึ่งก็คือระบบกล่าวหา สองคือระบบไต่สวนซึ่งในส่วนของระบบไต่สวนแล้วก็ระบบศาลที่เกี่ยวข้องที่ใช้ระบบไต่สวนนั้นเราจะยกตัวอย่างในส่วนของศาลปกครองและคดีทางปกครองค่ะ ในส่วนนั้นเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากท่านวิทยากรผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายปกครองนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเรามาดูระบบกล่าวหาก่อนนะคะระบบกล่าวหาจะเห็นได้ว่าเป็นระบบที่ประเด็นแรกเลยนะคะท่านจะเห็นว่าผู้เสียหายฟ้องคดีเองได้ในคดีทั้งอาญาและแพ่ง เพราะในระบบนี้เรามองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พนักงานอัยการก็ได้นะคะซึ่งแนวคิดของระบบกล่าวหานั้นมองว่าผู้ที่รับความเสียหายผู้ที่รับผลกระทบย่อมมีสิทธิ์เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วอยู่บนหลักการที่เรียกว่าเน้นความเท่าเทียมของคู่ความเพราะฉะนั้นคู่ความทั้งสองฝ่ายต่างก็สามารถที่จะยื่นฟ้องคดีได้นะคะแต่ทั้งนี้ในส่วนของคดีอาญานะคะอย่างบ้านเราในระบบกฎหมายไทยเราก็มีพนักงานอัยการที่ทำหน้าที่ในการเป็นทนายความให้ฝั่งโจทก์ผู้เสียหายนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับโจทก์ผู้เสียหายหากมีความประสงค์จะยื่นฟ้องเองก็ทำได้นะคะ ประการถัดมานะคะจะเห็นได้ว่าในระบบกล่าวหานั้นการพิจารณานั้นจะเน้นให้เป็นการพิจารณาด้วยวาจาต่อหน้า คู่ความในชั้นศาลเพราะนั้นเนี่ยทันทีที่โจทก์จำเลยนะคะเริ่มจากโจทก์ยื่นฟ้องนะคะเมื่อศาลประทับรับฟ้องจำเลยก็จะได้รับสำเนาคำฟ้องจากที่หน่วยงานของศาลส่งมานะคะแล้วจำเลยเมื่อทราบว่าตัวเองถูกกล่าวหาในระบบในชั้นศาลแล้วนะคะมีข้อพิพาทเกิดขึ้นในชั้นศาลแล้วตนก็ต้องมายื่นคำให้การนะคะเมื่อตนยื่นคำให้การทั้งโจทก์จำเลยนั้นตลอดกระบวนการในการพิจารณาคดีนะคะก็ ต่างฝ่ายต่างก็มีทนายความเป็นของตนเองทนายความก็ฝ่ายโจทก์ก็จะแต่งคำฟ้องทนายฝ่ายจำเลยก็จะเป็นผู้แต่งคำให้การนะคะเมื่อคำให้การมาถึงในชั้นศาลนะคะอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นี้ศาลก็จะทำการจัดนัดการพิจารณานะคะเมื่อมีการพิจารณาในนัดแรกนะคะหรือนัดต่อๆไปก็ตามตลอดกระบวนการพิจารณานั้นในส่วนของคู่ความทั้งโจทก์จำเลยและก็ทนายทั้งสองฝ่ายนั้นก็จะมาเผชิญหน้ากันที่อยู่ในหน้าชั้นศาลนะคะซึ่งการพิจารณานั้นจะเป็นการพิจารณาด้วยวาจาและมีการนำสืบพยานหลักฐานพยานวัตถุพยานบุคคลก็ว่าไปตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแต่ทั้งนี้นะคะในระบบกล่าวหาโดยเฉพาะในบางประเทศนะคะซึ่งจริงๆแล้วระบบกล่าวหานั้นใช้กับระบบ common law คือระบบกฎหมายที่ใช้อยู่ในกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าเราดึงระบบนี้มาปรับใช้ในในบ้านเราก็จริงแต่เราเป็น civil law นะคะอันนี้ก็จะเป็นความ เอ่อเฉพาะนิดหน่อยตอนเรามีความจำเป็นในช่วงของการปฏิรูประบบกฎหมายไทยและก็ระบบศาลไทยนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื้อหาตัวบทในกระบวนการวิธีพิจารณาความของเราเนี่ยมีความโน้มเอียงไปตามระบบกล่าวหาดังที่ท่านเห็นในสามข้อแรกจะเห็นได้ชัดว่าในระบบคดีอาญาและคดีแพ่งบ้านเรานั้นผู้เสียหายสามารถยื่นฟ้องคดีได้เองนะคะแล้วก็เน้นความเท่าเทียมและการพิจารณาก็พิจารณาโดยเปิดเผยต่อหน้าคู่ความในชั้นศาลแต่มีความต่างนะคะก็คือว่าในระบบบ้านเรานั้นในคดีอาญาไม่มีคณะลูกขุนเหมือนในประเทศอังกฤษหรือประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะนั้น อย่างที่ท่านได้ดูหนังฮอลลีวูดทั้งหลายนะคะท่านจะเห็นว่าถ้าในกรณีความผิดทางอาญาเขาจะมีคณะลูกขุนซึ่งคณะลูกขุนนั้นจะช่วยในการกลั่นกรองในส่วนของข้อเท็จจริงนะคะก็จะทำงานในการร่วมกันวินิจฉัยในส่วนของข้อเท็จจริงแล้วตุลาการจะมีหน้าที่วินิจฉัยในส่วนของข้อกฎหมาย แต่นั่นคือใช้เฉพาะในกลุ่มของประเทศ common law นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ของบ้านเราเรามีเพียงแค่องค์คณะผู้พิพากษาเท่านั้นเองนะคะซึ่งองค์คณะผู้พิพากษานั้นก็จะตาม ในการพิจารณาคดีแต่ละครั้งนั้นก็จะนั่งครบองค์คณะนะคะเมื่อโจทก์จำเลยนะคะคู่ความเข้าสู่กระบวนการครบถ้วนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยตลอดในกระบวนการนั้นจะเห็นได้ว่าในระบบกล่าวหานั้นศาลหรือคณะตุลาการพิพากษาเนี่ยไม่มีอำนาจในการแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะโดยเพราะเหตุใดเพราะในตัวบทกฎหมายของเรานะคะเขียนหลักการไว้สำคัญสองประการซึ่งสอดคล้องกับระบบกล่าวหาเลยนะคะก็คือหนึ่ง ผู้ใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงใดผู้นั้นมีภาระในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้นอย่างเช่นจินตนากล่าวอ้างว่านายกเป็นผู้กระทำความผิดจินตนาต้องเป็นผู้ที่มีภาระในการพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่านายกนั้นเป็นผู้กระทำผิดจริงนะคะ ประกอบกับถ้าหากอาจารย์จินตนาเนี่ยนำสืบได้ยังมีข้อสงสัยไม่ครบถ้วนนะคะยังเกิดความสงสัยที่เรียกว่า doubt นะคะถ้ายังมีข้อสงสัยโดยกฎหมายวิธีพิจารณาความของเรานั้นมีหลักอยู่ว่าหลักยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลย เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นะคะเมื่ออาจารย์จินตนานำสืบแล้วยังมีข้อสงสัยศาลก็จะยกประโยชน์ให้กับจำเลยนะคะอย่างที่เรามักจะได้ยินว่าเกิดการยกฟ้องนะคะเพราะนั้นทำไมเราถึงมีหลักอย่างนั้นนะคะอาจจะด้วยเรามีสุภาษิตที่ในทางกฎหมายแล้วว่าเราปล่อยคนชั่วลอยนวลสิบคนดีกว่านำคนผิดหนึ่งคนหรือคนดีหนึ่งคนมาลงโทษค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะในกระบวนวิธีพิจารณาความของระบบกล่าวหานั้นโดยหลักเวลาจะนำสืบพยานใดๆก็ตามนะคะถ้าหากไม่ใช่พยานที่ถูกกล่าวอ้างในการทำสำนวนไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยจะมีพยานอื่นเพิ่มเติมจะต้องได้รับอนุญาตจากศาลเสียก่อนนะคะซึ่งต้องเป็นไปตามหลักการของกฎหมายพยานอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็รวมถึงพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นก็ ไม่ได้รับการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาด้วยเหตุเพราะว่าเราถือหลักต้นไม้มีพิษลูกไม้ย่อมมีพิษค่ะนี่คือจุดสำคัญนะคะลักษณะสำคัญของระบบกล่าวหา ระบบที่สองนะคะก็คือระบบไต่สวนซึ่งในส่วนของระบบไต่สวนนั้นที่แน่นอนเลยก็คือเรานำมาใช้กับคดีปกครองในศาลปกครองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ใช้เฉพาะในส่วนของศาลปกครอง เรายังใช้อยู่ในส่วนของศาลยุติธรรมด้วยในบางคดีนะคะเช่นคดีที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งคดีที่เกี่ยวกับการทุจริตนะคะหรือแม้กระทั่งคดีที่เกี่ยวกับ ล้มละลายคดีที่เกี่ยวกับภาษีคดีที่เกี่ยวกับแรงงานนะคะคดีเหล่านี้เนี่ยเป็นคดีที่เริ่มทดลองนำมาปรับใช้ระบบไต่สวนเนี่ยมากขึ้นในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาแล้วก็ทางแพ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในระบบไต่สวนนั้นมีลักษณะเฉพาะที่สำคัญนะคะประการแรกก็คือตุลาการหรือคณะผู้พิพากษานั้นมีบทบาทไม่ได้เป็นเพียงแค่ชี้ขาดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเหมือนอย่างอย่างเช่นในระบบกล่าวหา แต่ตุลาการมีบทบาทถึง ในหน้าที่แสวงหาข้อเท็จจริงด้วยนั่นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าตุลาการนั้นมีอำนาจในการจะ ลงมาในการที่จะขอพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะรวมถึงการขอพยานเหล่านั้นก็อาจจะมีคำสั่งนะคะส่งไปยังหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องในการที่จะต้องส่งเอกสารบางประการเพื่อประกอบลงมาในการพิจารณาคดีนะคะประการที่สองนะคะในระบบไต่สวนนั้นตุลาการมีบทบาทถึงขนาดอย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้ยกตัวอย่างไปนะคะว่า พยานหลักฐานบางชิ้นนั้นที่อยู่ในอำนาจของหน่วยงานรัฐนั้นนะแม้คู่กรณีไม่ได้ กล่าวไว้ไม่ได้กล่าวอ้างไว้ไว้ในคำฟ้องเลยแต่ ตุลาการมองเห็นว่ามีความสำคัญต่อเนื้อหาของคดี ก็อาจจะร้องขอเอกสารดังกล่าวแล้วก็สั่งสืบพยานได้ ตลอดจนแม้คู่กรณีนั้นมีการกล่าวอ้างนำสืบพยานบางอย่างนะคะ พยานบุคคลเป็นต้น แต่ถ้าหากตุลาการมองเห็นว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อต่อเนื้อหาของคดีเลย ก็อาจสั่งงดสืบพยานนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในระบบไต่สวนนั้น คณะตุลาการนั้นมีอำนาจกว้างขวางกว่าระบบกล่าวหานะคะ ประการที่สามนะคะท่านจะเห็นว่าในระบบไต่สวนนี้ตุลาการมีบทบาทในการแสวงหาข้อเท็จจริง ย่อมได้รับความจริงค้นความจริงได้รวดเร็วเพราะมีอำนาจนะคะที่จะลงไปแสวงหาแล้วก็สามารถมีคำสั่งให้หน่วยงานต่างๆที่มี authority มีอำนาจในการดูแลเอกสารดังกล่าวนั้น ซึ่งเป็นพยานสำคัญนั้น นำเข้ามาสู่ในกระบวนการพิจารณาได้นะคะทำให้ตุลาการนั้นค้นหาความจริงจนปราศจากข้อสงสัย ด้วยเหตุนี้โอกาสที่จะมีกรณีที่ศาลตัดสินโดยยกข้อสงสัยให้กับจำเลยนั้น แทบไม่มีเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากระบบกล่าวหา แล้วก็บทบาทที่สำคัญ ตรงนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่อาจจะถือว่าเป็นข้อเสียหรือเป็นจุดอ่อนหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่จะมีมุมมองนะคะ ก็คือว่า ตุลาการลดตัวลงมาเป็นทนายความเสียเอง อันนี้คือจุดที่แตกต่างจากระบบกล่าวหาค่ะ